ตอนนี้เรามาเที่ยวกันอยู
ที่เขาช้างสีนะคะ
่ เขาช้างสีอำเภอลานสกา
ร้อนมากเลย
ร้อนใช่ไหมลูก ร้อนไหมครับ
เราวันนี้เราถ่ายวันที่เท่าไหร่นะวันที่15นะ
วันที่15 เมษา เราจะไปถ่ายรูปกัน
คือ วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
นั่นดูนะ
อาพานตุ๊กตาแล้วเร็ว มามามาลูกมา นี่เป็นที เป็นไงบ้างคะคุณพ่อสนุกไหมคะ
เออก็ดีมากเลยสำหรับทริปนี้
ทริปนี้นะคะ ตั้งแต่ล่องแก่งแล้วใช่ไหมคะ
เขาเก่งแล้วก็ขึ้นที่สูงมาแล้ว
ขึ้นที่สูงเลยนะคะ มีช้างเยอะแยะมากมาย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไปเที่ยวที่เขาช้างสีนะคะ อำเภอลานสกาแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่บนสะพานสลิงนะคะ ซึ่งก็มีความสูงและเสียวระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเดินไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งจนได้ เพราะว่าถอยหลังกลับไม่ได้นั่นเองนะคะ จะบอกว่าวันที่ไปนะอากาศร้อนมาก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 นั่นน้องสาวนะคะกำลังยืนถ่ายวิดีโอเราอยู่ อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ่ายเห็นเราชัดไหม <laughs> แล้วเราก็เดินไปจนถึงจนได้ นะคะ อยากให้มาเที่ยวกันนะคะอำเภอลานสกาเขาช้างสีก็สนุกนะคะ ดูในคลิปเต็มได้ทางช่อง YouTube แม่ปาล์มแฮปปี้เดย์เดอร์ผู้ชายข้างหน้าที่ใส่เสื้อแดงกันพ่อของน้องน้ำขิงกับน้องนะโมนั่นเองจ้า เดินไม่ถึงง่ายขอแซงก่อนแล้วกันนะเพราะร้อนมาก ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
ค่ะคุณพ่อเท่า ลงแล้วนะ เราจะลงแล้วนะ ไปมาแบ่งกันน้องพัดคนละอันนะ ตะกร้าเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ตะกร้าละ40 บาทนะคะ โอเค ไปค่ะ น้องนะโมไปที่พ่อแล้วไหมน้องนะโมไปไหน อ่ะไปสิไปสิแม่ถ่ายคลิปอยู่แล้ว ไปให้ตัวนู้นมั่งไปให้ตัวนู้นมั่ง น้องให้ตัวนู้นบ้างลูก น้องนภัสเอาไหมลูกให้อาหารไหมมาแล้วนี่มาเอาของพี่น้ำขิงให้แล้วหนุนช้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัว หนึ่งเชือก
ตัวนี้บ้าง
น้องน้ำขิงให้น้องน้ำโมมั่งลูกให้น้องน้ำโมให้มั่ง
ไปพอแล้วไปไป
น้ำมนต์ ตัวนี้ลูก อ่ะน้ำโมให้แล้วลูก ตัวนี้มันเลือกกิน อ่ะน้ำโมให้นะลูก ให้กล้วยดิให้กล้วยเดี๋ยวให้กล้วย ให้กล้วยให้กล้วย ข้าวข้าว นั่นก็แตกไส้เลยงวงอ่ะ
ทำลายเต็มข้าเลย
เก่งมากลูกเก่งมากไป
น้ำลายใช้น้ำลายช้างเต็มมือน้องเลย
ไปค่ะกลับ
เอาตะกร้าไปคืน
เอาตะกร้าไปคืนเขาก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์นะคะ เรามาเซลฟี่กันบนสะพานนะคะทุกคน หมู่บ้านคีรีวงขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศบริสุทธิ์ที่สุดในจังหวัดประเทศไทย เอ้ยในจังหวัดนครศรีธรรมราชประเทศไทยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปศึกษาข้อมูลกันใหม่นะคะทริปต่อไปเราจะไปที่ไหน
ไม่รู้น้องยังไม่รู้
ยังไม่รู้ค่ะ เพราะเราก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะปุ๊บ